กิน คุยแล้วเมื่อกี้
สิงคโปร์
เอมี่เขาดียัง
ปวดขามากเลยครับ
<laughs> ขอเบิกค่านวดด้วยครับ พามาเที่ยว
ราคาไซส์เดียวกันที่เราซื้อ 70 เซนเนี่ยไปลองน้ำก๊อกเนี่ย ได้ประมาณ 1,000 ขวด แล้วคิดดูสิคะว่า 1,000 ขวดใช้พลาสติกทำเนี่ยถ้าเราไปซื้อทุกครั้งเนี่ย นะมันต้องใช้พลาสติกเยอะแค่ไหน แล้วต้องใช้เงินเท่าไหร่มาทำลายมันใช่ไหมคะแล้วมันจะให้แบบอากาศเป็นพิษอะไรกับเราแค่ไหนนะเพราะฉะนั้นที่นี่เขารณรงค์ ทุกคนจะมีขวดน้ำหมดเพราะอีกอย่างหนึ่งสิงคโปร์อากาศร้อนด้วยเด็กนักเรียนไปโรงเรียนที่นี่มีกระติกน้ำทุกคน เพราะว่าดื่มน้ำจากที่โรงเรียนเวลา กรอกน้ำ ค่ะแต่ที่เมืองไทยต้องซื้อน้ำเป็น เวลาสร้างบ้านต้องสร้างไว้บ้านหนึ่งเอาไว้แบบที่เก็บขวด ต้องมีชั้นมีอะไรที่เก็บขวดต้องซื้อแบบที่เป็นใหญ่ ๆ เลยอ่ะ พวกตามสะพานลอยตามอะไรเงี้ยบางทีเขาจะมีแบบเขื่อนใต้ดินอยู่ เก็บน้ำเอาไว้ นะเพราะฉะนั้นเขาถึงแบบคนที่อยู่สิงคโปร์เนี่ยถึงบอกว่าไม่ค่อยเราจะไม่ค่อยเห็นบ้านเป็นหลังๆเท่าไหร่มีอยู่ประมาณแค่10%เท่านั้นนะคะที่มีบ้านเป็นหลังอะไรพวกนี้แต่เป็นน้ำที่แบบสะอาดยิ่งกว่าสะอาดอีกนะคะแล้วก็มีวิธีแบบว่าเอาน้ำทะเลมาทำเป็นน้ำจืดอีกด้วยนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิงคโปร์สร้างเอาไว้เพื่อว่าในภายภาคหน้าเนี่ยอาจจะแบบว่ามาเลเซียปิดก๊อกน้ำน้ำที่นี่อาจจะแบบไม่พอใช้
น้ำแข็ง
<laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย สิงคโปร์
สู้ตาย
สิงคโปร์
จะนั่งเรือ
ลองมองไว้เลยครับ
ชัวร์
เออนั่งหน้าถ่ายรูปกันได้สามคนสามคน เนี่ยสามคนเนี่ยสามเหยือก
สามคนสามเหยือก
อย่างแน่ๆอย่างคนละเหยือกกันได้แน่นอน
เออไอเอเอาเหยือกหนึ่งก่อนเลยไหม
ถอยนิดนึงครับเดี๋ยวถอยนิดนึงครับ
เออ
เช็คราคาเดี๋ยวเบียร์มันแพง
เอาเบียร์ถูกกว่าน้ำนะพี่
ถูกเหรอ200ขวด200 กว่าบาทละ
ถูกกว่าน้ำนะ ครับเย้เที่ยวอีกแล้ว
สนุกจังเลย
ยังไม่ได้ไปไหนเลยสนุกจังเลย
สู่เรือสำราญ The Hippo River Cruise เรากำลังออกจากคลาร์กคีและเดินทางไปบนเส้นทางสายเมอร์ไลออน ขณะนี้เรากำลังล่องเรือในแม่น้ำสิงคโปร์ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าของประเทศนี้ ตั้งแต่ปีคศ 1819 จนถึงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 20 การค้าขายได้เกิดขึ้นที่โบ๊ทคีส่วนที่คลาร์กคีเป็นโกดังเก็บสินค้าของเหล่าพ่อค้าตึกเก่าแก่ที่เรียงรายขนาบข้างริมสองฝั่งแม่น้ำนี้ก็ล้วนแต่เป็นคลังสินค้าทั้งสิ้นย้อนไปในอดีตเราจะเห็นว่าคนงานผิวสีแทนกำลังพยายามทรงตัวแบกถุงกระสอบไว้บนไหล่ทั้งสองข้างเพื่อขนถ่ายสินค้าหลากหลายชนิดจากเรือบรรทุกสินค้าขึ้นสู่โกดัง
เฮ้ยบอกเขานั่งดีๆดิ
เขาจะโดดน้ำหรือเปล่า
ทางด้านในนี้คือสะพานรูทซึ่งสะพานแห่งนี้ตั้งขึ้นตามนามสกุล
บอกเขานั่งดีๆ
กำลังมองหาวิธีเอาตังค์ชีวา
ของนายวิลเลียมรูทซึ่งเป็นชาวเมืองที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้น
โอ้โห
ในอดีตชนชั้นล่างและคนพายเรือจะมารวมตัวกันทุกๆเย็นบริเวณที่นั่งด้านซ้ายมือสุดของสะพานที่มีความนักเล่นนิทานชายแต้จิ๋วซึ่งกลายเป็นภัตตาคารลอยน้ำท่านสังเกตเห็นรูปดวงตาบนเรือไหมครับคนที่นี่เชื่อกันว่าสามารถปกป้องและคุ้มครองเรือให้รอดพ้นจากภยันตรายได้ ที่ว่าทางด้านซ้ายมือเรากำลังจะถึงท่าเทียบเรือคลาร์กคีของฮิปโปริเวอร์ครูซจุดเชื่อมต่อเรือสำราญฮิปโปทั้งสองลำ
แจ็คกับโรสมีไหมครับแจ็คกับโรส
จากคลาร์กคีบนเส้นทางสายเมอร์ไลออน
แจ็คกับโรสเดี๋ยวไปยืนหัวเวที
จะแล่นผ่านทางตอนล่างของแม่น้ำ
หัวเรือพี่หัวเรือ
ในขณะที่เส้นทางสายริเวอร์ฮิล
เอาเชียวชอบ
จะล่องเรือผ่านทางตอนบนด้วยบัตรโดยสารเรือสำราญฮิปโปท่านสามารถขึ้นเรือได้ไม่จำกัดทั้งสองเส้นทางจนถึง 3 ทุ่มครึ่ง
เมื่อยวะ พี่โบกเสื้อแดงดิโบกเสื้อแดงดิ
ทางด้านขวามือคือห้างมาร่วมสมัยเซนทรัลมอลล์ตอนกลางคืนกลุ่มเพื่อนฝูงและคู่รักนิยมออกมาสังสรรค์กันที่ขั้นบันไดประดับไฟเรียบสองฝั่งแม่น้ำนี้
เดี๋ยวมันก็เคลี้ยงระเบิดลงมา
ทางด้านซ้ายมือคือ
ทำงานทำงาน
G-Max ห้างและเวสคันทรีห้างแรกและเครื่องเรือของประเทศหากใครนั่งที่เครื่องนี้
หนึ่งสอง เอามั่งดิ
เอ๊
หนึ่งสอง
ได้
มาครับ
โอ้เจ้าสาวเอมาแล้วถ่ายรูป
ใจทางฮิปโปทัวริมค่ะ
ฮิปโปทัวร์ลูก อ๋อหายเห่อกันละแหมเมื่อกี้แย่งกันถ่ายใหญ่ ตอนนี้เลิกเห่อแล้ว
นั่งกันได้แล้วฮะ
นั่งอะไรพี่ถึงแล้ว เอาหลบเขาบอกให้หลบ
หน่อยเดี๋ยวเขามองไม่เห็น
<laughs>
นั่งประจำที่
คนขับมองไม่เห็น
เอาหลบคนมองไม่เห็นคนขับมองไม่เห็น
คนขับมองไม่เห็นนั่งลง
เอานั่งลงคนขับมองไม่เห็น
ครับตลอดเล็งเสาอย่างเดียว
ไม่ลมแรงมาตรงนี้ มันไม่มันโฟลว์อ่ะ มันหมุนไปเรื่อย
วัดใจเลยพี่เหรอ
คุยแบบไม่ได้รู้ไม่ดูเวลา
เมื่อไหร่ก็ได้
มองกล้อง
วันนี้อาหารอะไรนะคะที่เราจะทานกันอ่ะ
Let's go มากัน
ผสมผสาน ชื่อร้านอาหารอะไรนะวันนี้
เต็มครับพี่
นะ
เต็มครับพี่ไดมอนด์ทั้งตอนนู้นครับพี่
ไดมอนด์ทั้งต้นนู่น
ตัวนี้สายแข็งไง ตัวนี้สายแข็งไง
ตอนนี้ว่างเลยตอนนี้ว่าง
เออ
ไม่ เดี๋ยวก็รู้ว่าคิดถูกคิดผิด
หายเลย
เวลานี้คน
ว้าย หลับสบายไหมเมื่อคืน
สวัสดีค่ะสวัสดีที่กล้องเลย
เออ เอาสวัสดีกล้องสิ ใครอะ
ฮัลโหล
เออ สวัสดีสวัสดี Say hi.
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
Say hi.
ให้เขากินก่อน
ไหนไหนไหน
เอาคุณเอขึ้นรถ
กินแล้วนอน